อ่ะ ก็สวัสดีนะ ก็วันนี้นี่ ครับ อ่ะ เนี่ย ก็ที่จะมาไอ้นี้นะ จะมา อัพนะ ไม่ จะมาให้ดูนี่ นี่เลย นี่ นี่ ก็คือ19 ล้านแล้วนะ เราฟังประมาณ9 ล้าน 7 9 ล้าน 6ประมาณนี้ อ่ะ ก็มาต่อกันนี่ สามทุ่ม 19นะ แล้วก็นะ เราฟังตั้งแต่ไอ้9 ล้าน 7 9 ล้าน 8แล้วนะ ก็19 ล้าน แล้วก็อันมาดูนี้ เราเม้นนะ15 ล้าน แล้วก็16แล้วก็มา19 17กับ18น่าจะลืมบันอ่ะ นะ เนี่ย ก็เพลงประกอบไอ้นั้นนะ part หนึ่ง เพลงรักหัวใจสลาย นะ แล้วก็ OST part 2เราก็ชอบนะ ไหนวะ อ่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องพิมพ์ก่อนนะ อ่ะ เพลงรักหัวใจสลาย OST OST part 2อ่ะ ไหนวะ นี่ ที่4 เซนอ่ะ กดไว้ฟัง
YouTube Premium คือ YouTube แบบ
กดไว้ฟังเลยก็แล้วกัน
ไม่มีโฆษณา และเล่นได้ขณะใช้แอปอื่นไปด้วย คุณจึงสามารถดู
ก็กดไว้ฟังพร้อมกับ part หนึ่งเลย เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน OST Part 1ว่าจะครบ 7 ปีกี่โมง30 พฤศจิกนะ แต่เราจำได้นะว่าปีที่แล้วอ่ะ คือเราก็ดู 6 ปีเหมือนกัน นะ มัน 6 ปีประมาณบ่ายโมงอ่ะ เท่าที่จำได้ แต่ก็ไม่แน่ใจอยู่ นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ นี่ OST Part 1 Part 2 ก็ชอบนะ แล้วก็มาฟังนะ ก็ หาอะไรฟัง แล้วคือ ที่7ยอดวิว7 ล้านอ่ะ คือลืมดูนะว่าครบ1 ปีกี่โมง แต่ว่า4 โมงจำได้นะ แต่ไม่ได้ดูอ่ะ แต่จำได้ว่าครบปี4 โมง อ่ะ ก็ teaser ฉลามคลั่งทะเลเลือดนะนี่ 2012 ประมาณนี้ที่ให้ดู อ่ะ ก็เราสร้าง playlist ใหม่ด้วย เอาไว้ฟังมีอะไรเพิ่มไหมเนี่ย นี่ไง เพิ่มมา4เพลงนี่ หรือว่าไอ้นี้จำไม่ได้ อ่ะ ก็เราสร้าง playlist ใหม่ก็คือนี้เลย เกี่ยวกับวง K-POP นี่ ก็เอามารวบรวมไว้ เอามารวบรวมไว้ เพลงของเราอ่ะ เพิ่มมาไหมวะ ดูดิ ไหนดูว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้าง อ๋อไม่มี นี่เลย น่าจะประมาณนี้แล้วนะ ขอตัวไปฟัง ก่อน อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะ